ถ้าหากใครในนี้เป็นติ่งเกาหลีและชื่นชอบในเพลง K-pop ก็ต้องรู้จักกับฉายาที่แฟนๆมอบให้ในยุคนี้กับ King และ Queen อย่าง bts และก็ blackpink ที่พวกเขานั้นได้สร้างชื่อเสียงและนำพาเพลง K-pop ไปตีตลาดฝั่งตะวันตกและทั่วโลกได้สำเร็จ ด้วยการสนับสนุนจากแฟนคลับอย่างอาร์มี่และก็บิงทั่วโลก และก็มีหลายๆคนนะคะที่กลายเป็นทั้งอาร์มี่และก็บิง วันนี้แอดจึงพาทุกคนไปรู้จักกับเหตุผล ที่ต้องทำให้ทุกคนต้องกลายมาเป็นอาร์มี่บิง และทำไมต้องรักในตัวของสองวงนี้อย่าง bts และก็ blackpink กันค่ะ เหตุผลข้อแรกเลย เกิดจากความชอบและก็ความรักทั้งสองวง ชอบในผลงาน แนวเพลง และก็บทบาทของทั้งสองวง ที่มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากในด้านของแนวเพลง และก็ภาพลักษณ์นั่นเอง ก็มีหลายๆคนเลยที่เป็นแฟนคลับแค่วงเดียว แต่เมื่อได้มาเจออีกวงก็รักและก็ชื่นชอบ จึงเริ่มติดตามไปพร้อมๆกัน และหลายคนเลยที่ติดตามทั้งสองวงนี้มาพร้อมๆกันตั้งแต่เดบิวต์ก็มีค่ะ เหตุผลข้อที่สอง bts และ blackpink เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกเหมือนกัน แฟนคลับหลายๆคนนะคะที่ไม่ได้เป็นทางเอเชีย แต่เป็นทางฝั่งตะวันตก ที่พวกเขานั้นรู้จักวง K-pop แค่ blackpink และก็ bts เพราะว่าทั้งสองวงนี้เป็นวงที่ดังระดับโลก และก็สร้างชื่อเสียงให้กับวงการ K-pop ด้วยการที่ตีตลาดอเมริกาได้สำเร็จ และก็หลายๆประเทศทั่วโลกอีกด้วย จนทำให้เพลงของพวกเขานะคะฮิตติด top หลายๆประเทศ และรวมถึงพวกเขานั้นยังเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าเซเลบคนดังระดับโลกมากมายอีกด้วยเช่นเดียวกัน เหตุผลข้อที่สาม เกิดจากคลิป Reaction ในงานประกาศรางวัล และก็การ ship ของเหล่า member ทั้งในวงและก็นอกวง ต้องบอกก่อนนะคะว่าการ ship เป็นความชอบส่วนบุคคล และก็เป็นความชอบของแฟนคลับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น และก็จะมีการ ship กันด้วย member ด้วยกันเองในวง หรือว่านอกวงที่เกิดขึ้นจากการชื่นชอบในตัวของ member ทั้งสองคนนั้น และก็ในการ ship นั้นนะคะ ก็มีหนุ่ม bts และก็สาวๆ blackpink ด้วยหลายคู่เลยในหมู่ไอดอลที่แฟนๆได้จับมา ship กัน และก็ดังจนสามารถเข้าไปชิงรางวัลคู่จิ้นด้วยก็มีนะคะ และก็มียอดการติดตามเยอะมากๆเลยทั้งใน YouTube Instagram และก็ Twitter รวมถึงการ ship ภายในวงเองก็มีนะคะ เป็นความชอบอย่างหนึ่งของแฟนคลับนั่นเอง เหตุผลข้อที่สี่ คนที่รักในดนตรีแนวเพลงฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี และก็เพลงออกแนว อี ดี เอ็ม ก็จะชื่นชอบสาวๆ blackpink และก็ bts เป็นพิเศษ พอให้พูดถึงแนวเพลงในด้านนี้ ฝั่งผู้ชายก็ต้องเป็น bts ฝั่งผู้หญิงก็ต้องเป็น blackpink และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ bts และก็ blackpink ดังมากในฝั่งตะวันตก เพราะว่าชาวตะวันตกนั้นชื่นชอบเพลงแนว อี ดี เอ็ม เป็นซะส่วนใหญ่ ดังนั้นนะคะ เรื่องของภาษาก็ไม่เป็นอุปสรรค เพราะว่าดนตรีของพวกเขานั้นสนุกมากๆ เหตุผลข้อที่ ห้า ที่ทำให้หลายคนประหลาดใจอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือตัว member บางคนมีหน้าตาที่คล้ายกัน จนแฟนคลับต้องหันมาติดตามและก็สนใจเลย อย่างเช่นพี่ใหญ่ของทั้งสองวง จีซู และก็จิน รวมถึงน้องเล็กของวงอย่างจงกุ๊กและก็ลิซ่า และก็โรเซ่กับจีมินนั่นเอง และเหตุผลข้อสุดท้ายที่แอร์จะกล่าวถึงก็เพราะว่าสมาชิกของทั้งสองวงนี้มีความสามารถเยอะมากๆ เก่ง สวย หล่อ เท่ กันทุกคน และก็สามารถเป็นที่จดจำได้อย่างง่ายดาย เพราะว่ามีบุคลิกและก็คาริสมาเป็นของตัวเอง ซึ่งก็จะทำให้แตกต่างจากวง K-pop และก็ไอดอลทั่วไปนั่นเอง คนส่วนใหญ่นะคะก็จะเริ่มติดตามเมื่อจดจำคนใดคนหนึ่งได้ จากนั้นก็จะกลายเป็นว่ามาติดตามกันทั้งวงเลย และก็กลายเป็นแฟนคลับของทั้งวงอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์หรือว่าบทบาทของวงที่เหล่า member ของทั้งสองวงได้รับ นั้นก็ทำออกมาได้ดี และก็วางบทบาทให้คนจดจำได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นด้านรูปร่างหน้าตา การแต่งตัว สไตล์ทรงผม รวมถึงการร้องการแรปลายเต้น ที่ทำให้แฟนๆนั้นนะคะ รู้ว่าคนนี้เป็นใคร และนี่ก็เป็นแค่เหตุผล หก เหตุผลที่แอดได้ยกขึ้นมา และก็มีเหตุผลต่างๆมากมายเลยนะคะ หลายๆข้อเลยที่แฟนๆ ต่างก็หันมาติดตามและก็สนใจทั้งสองวงนี้อย่าง bts และก็ blackpink กันค่ะ